อีกหนึ่งข่าวดีนะคะคุณผู้ชมมาติดตามกันต่อเรื่องของค่าแรงเพราะว่าตั้งแต่ช่วงของวันแรงงานที่ผ่านมาก็มีการเรียกร้องจากพี่น้องแรงงานไทยนี่แหละ
อืม อืม
บอกว่าโอ๊ยอยากจะขอค่าแรงเพิ่มสักหน่อยนึงเธอ
ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย เอาค่าครองชีพมันสูงแล้วขึ้นขึ้นหน่อยเถอะขึ้นหน่อยเถอะยังไงบ้าง
เออ ทำยังไงดีนะคะตอนนี้มีผลตอบรับมาแล้วนะคะคุณผู้ชมเป็นข่าวดีของพี่น้องแรงงานไทยนะคะเพราะว่าทางคณะรัฐมนตรีก็มีการรับทราบถึงเรื่องนี้แล้วก็ออกเป็นไทม์ไลน์มาแล้วด้วยนะคะขึ้นค่าแรง
อ่า อืม
สี่ร้อย บาทต่อวันทั่วประเทศคาดว่าจะมีผลในการบังคับใช้เนี่ยในช่วงของเดือนกันยายนถึงเดือนตุลาคมในปีนี้นั่นเองนะคะ
ครับ ครับ
โดยที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็ได้รับทราบความคืบหน้าการกำหนดอัตราค่าจ้าง สี่ร้อย บาททั่วประเทศตามที่กระทรวงแรงงานเสนอนะคะ
ครับ
โดยจะมีไทม์ไลน์ในไทม์ไลน์ในการปฏิบัติงานนะอย่างแรกเลยก็คือสำรวจค่าใช้จ่ายที่จำเป็นของแรงงานทั่วไปแรกเข้าทำงานในภาคอุตสาหกรรมปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาดูกันว่าพี่น้องแรงงานเนี่ยเขามีค่าใช้จ่าย
ค่าใช้จ่ายอะไรบ้างใช่ไหมฮะ
อะไรบ้างแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยนะคะแล้วก็สรุปรวมค่าใช้จ่ายต่างๆเหล่านี้เนี่ยมาประชุมหารือถึงผลกระทบจากการปรับขึ้นอัตราค่าจ้างขั้นต่ำร่วมกับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยแล้วก็สภาหอการค้าแห่งประเทศไทยด้วยตรงนี้ก็จะมาดูกันว่าอะถ้าจะขึ้นแรงงานเอ่อขึ้นค่าแรงงานแล้วเนี่ยจะมีผลกับเรื่องของ
อ่า อืม อืม กระทบอะไรบ้างไหมอย่างไร
อะไรบ้างไหมเรื่องของค่าจ้างเนี่ยแน่นอนว่าผู้ประกอบการก็ต้องแบกรับเพิ่มขึ้น
ถูกต้อง
ทีนี้พอจะมาแบกรับค่าแรงงานเพิ่มขึ้นเนี่ย
อืม
ราคาสินค้าจะขึ้นหรือเปล่า
อ่ามันก็ต้อง
อะไรแบบนี้
ก็ต้องดูกันในหลายภาคส่วนด้วยและที่สำคัญครับข้อสามนะฮะพอได้เรื่องของการประชุมหารือได้ข้อสรุปได้ข้อยุติเสร็จปั๊บเนี่ยคณะกรรมการค่าจ้างพิจารณาหลักเกณฑ์การทบทวนความเหมาะสมของอัตราค่าจ้างขั้นต่ำของแต่ละจังหวัดด้วยเพื่อให้คณะอนุกรรมการพิจารณาอัตราค่าจ้างขั้นต่ำของทุกจังหวัดแล้วก็รวมถึงคณะอนุกรรมการวิชาการและกลั่นกรองนะฮะให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดและที่สำคัญคือต้องเป็นมาตรฐานเดียวกันทั่วทั้งประเทศไทยด้วย
อืม ค่ะ ค่ะและสุดท้ายนะคะคณะกรรมการค่าจ้างก็จะมีการพิจารณาข้อเสนออัตราค่าแรงขั้นต่ำของคณะอนุกรรมการพิจารณาอัตราค่าแรงขั้นต่ำของจังหวัดทุกจังหวัดนะคะแล้วก็มีการพิจารณากลั่นกรองเพื่อทบทวนกำหนดเป็นอัตราค่าจ้างขั้นต่ำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อที่จะประกาศในราชกิจจานุเบกษาให้มีผลบังคับใช้ในช่วงของเดือนกันยายนถึงเดือนตุลาคมนั่นเอง
นี่นะฮะ
อ่ะเดี๋ยวมารอดูกันเนาะ
ครับ
ว่าจะได้อยู่ที่เท่าไหร่นะคะเพราะว่าในแต่ละจังหวัดเนี่ยก็ต้องบอกว่า
ลดหลั่นกันไปใช่ไหมอ่า
ลดหลั่นกันไปคือถ้าเกิดเป็นจังหวัดที่เป็นจังหวัดอุตสาหกรรมเป็นจังหวัดท่องเที่ยวอะไรแบบนี้เนี่ยนะคะก็อาจจะได้ค่าแรงที่สูงนิดนึง
อืม สูงสูงนิดนึงอ่าตามภูมิประเทศ
อ่าแต่ถ้าเกิดว่า ใช่แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นจังหวัดที่เป็น เขาเรียกว่าเป็นเมืองรองแบบนี้
อืม
ก็อาจจะได้ค่าแรงที่ลดหลั่นกันลงมาแต่เชื่อว่าจะทำให้คุณภาพของชีวิตของพี่น้องแรงงานไทยเนี่ยดีขึ้นแน่นอนนะคะ
พี่น้องประชาชน นี่ตามนโยบายนะฮะของรัฐบาลที่ได้บอกไว้ได้บอกกับคุณผู้ชมไปนะครับเรื่องของการทำให้ชีวิตและความเป็นอยู่ดีขึ้น
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เพิ่มรายได้ ลดรายจ่ายแล้วก็ขยายโอกาสให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศครับ กับการขึ้นค่าแรง
อืม
สี่ร้อย บาทต่อวันนะฮะก็เตรียมเลยฮะกันยายนนี้ไทม์ไลน์ประมาณนี้นะครับ
ใช่